ห้า สิ่งที่คุณจะได้จากการไปพักผ่อน ปลายปีนี้เชื่อว่าหลายคนวางแผนพาตัวเองไปพักผ่อน พาครอบครัวไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่กำลังสนุกกับการทำงานนะคะ วันหยุดไหนก็แล้ว วันหยุดไหนก็แล้ว ไม่เคยได้พักเลยนะคะ นี่เมย์ก็เลยจะเอาสิ่งดีๆ ห้า ข้อจากการพักผ่อนนะคะ ที่คุณจะได้มาฝากกันนะคะ ข้อแรกเลยก็คือได้ผ่อนคลายความตึงเครียดอย่าลืมนะคะ เวลาที่คุณทำงานหนักร่างกายคุณเครียดสมองคุณมันไม่โล่งเนี่ย เราไม่ได้รีแลกซ์เลย ประสิทธิภาพในการทำงานมันก็ลดลง ถึงไม่มีเวลาไปไกลๆ ก็หาเวลาที่อยู่ไม่ไกลมากละแวกบ้านเราไม่ว่าเป็นร้านอาหารร้านกาแฟต่างๆ อันนี้ก็คือสามารถช่วยได้นะคะ อย่าทำงานอย่างเดียวจนลืมผ่อนคลาย มาถึงข้อที่สองนะคะ ก็คือเราจะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นนั่นเองนะคะ แน่นอนเวลาที่เราทำงานเครียดหนักจนเกินไปอ่ะ ประสิทธิภาพของงานเราก็ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นที่จะต้องแบบถอยออกมาเพื่อให้ร่างกายเราได้พัก รีแลกซ์บ้าง ย่อเพื่อที่จะกระโดดให้ได้ไกลกว่าเดิม ทีนี้มาถึงข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือเพิ่มความสุขให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือว่าคนข้างกายคุณนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมีเวลาให้กัน มันก็จะทำให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตครอบครัวมากขึ้น นึกออกไหมคะ คือเคยมีหลายๆคนนะที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ไม่ค่อยได้มีเวลาไปพักผ่อนร่วมกัน มีกิจกรรมร่วมกันเนี่ย ก็อาจจะทำให้ครอบครัวไม่ค่อยมีความสุขนะคะ คนข้างๆไม่ค่อยเข้าใจ ทีนี้ก็เกิดปัญหาทะเลาะกันบ่อย พอทะเลาะกันแล้วก็เครียด ก็มีผลกับงาน มีผลต่อธุรกิจ มีผลต่อการเงิน มีผลต่อหลายๆส่วนมากๆ เลยจำเป็นนะคะ ที่เราควรที่จะให้เวลาตัวเอง ให้เวลากับคนในครอบครัวของเราบ้าง เพื่อให้เขาได้มีความสุข พอเขามีความสุข เราเองก็มีความสุขนะคะ ข้อที่สี่เลยนะคะ คือเราจะได้เปิดมุมมองใหม่ๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราได้ไปพักผ่อน เอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศใหม่ๆ อยู่ในสถานที่ใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ มันก็จะมาวิธีการใหม่ๆในการที่เราแบบคิดมาตั้งนานมันคิดไม่ออกนะคะ ตรงนั้นมันก็อาจจะเกิดขึ้น เพราะร่างกายเราได้รีแลกซ์แล้วไงคะ ที่ห้าข้อสุดท้ายเลยนะคะ คือมันก็จะทำให้เราได้ทบทวนตัวเองนะคะ การทำงานเนี่ยคือต้องบอกว่าถ้าเราจะไปให้เร็วประสบความสำเร็จไปให้ถึงเป้าหมาย ทิศทางสำคัญกว่าระยะทางนะคะทุกคน เพราะเมื่อไหร่ที่เราลุยลุยลุยวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวโดยที่คุณไม่วางแผนเส้นทาง คุณก็จะถึงจุดหมายได้ช้าลงนะคะนึกออกไหมคะ คือสมมติว่าเราจะไปเชียงใหม่ แต่ถ้าเราไม่ได้วางเป้าไว้อะว่าเราจะไปที่ไหน ขับรถออกไป มันก็จะไม่มีทางถึง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณจึงควรหยุดเวลามาทบทวนตัวเองก่อน มาอยู่กับธรรมชาติก่อน มาอยู่กับความเขียวขจีของต้นไม้เพื่อให้เราได้อยู่กับตัวเอง ได้อยู่กับความเงียบสงบ ได้ผ่อนคลายเต็มที่ แล้วก็มาทบทวนซิว่าเป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ย เราได้มาถูกทางหรือยัง เรามัวแต่เพ่งเล็งหรือว่าโฟกัสแต่เป้าหมายอย่างเดียว โดยที่ ช่วงเวลาเดินทางระยะทางที่คุณจะไปหาเป้าหมาย คุณไม่ได้พักเลย คุณไม่ได้ผ่อนคลายเลย คุณไม่ได้มีความสุขเลย คุณจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าเมื่อคุณไปถึงจุดนั้นจริงๆ แล้วคุณจะมีความสุขกับมัน เพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ลุยงานจนลืมให้เวลาตัวเอง จนลืมเอาตัวเองไปพักผ่อนนะคะ ก็สามารถที่จะลองกลับไปทบทวนตัวเองสักนิดนึงนะคะ เองก็ทำธุรกิจหลายอย่างล่าสุดก็มาทำบ้านไร่อุ่นโฮมสเตย์นะคะ เป็นรีสอร์ทโฮมสเตย์ที่อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอน้ำหนาว เผื่อใครที่อยากจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ หรือว่าเอาตัวเองมาพักสมองมาพักปอดบ้าง ก็สามารถที่จะติดตามเพจของบ้านไร่อุ่นไว้ได้เลยค่ะ